ผ่านหนึ่งหกสี่สี่นะคะ อาจารย์คะมีคุณบุญนำค่ะฝากถามเข้ามาบอกว่าไปเช่าซื้อรถแท็กซี่มาคันหนึ่งนะคะแล้วปรากฏว่าเขาขาดส่งไปสองงวดติดต่อกันนะสองงวดนะคะที่ขาดส่งเพราะว่าป่วยค่ะแล้วก็ไปนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะต่อมาเฒ่าแก่ก็บอกว่าเอายังไงเอารถแท็กซี่เนี่ยไปจอดไว้ที่อู่ก่อนนะเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลแล้วค่อยเอารถมาขับตามเดิมละกันนะทีนี้ก็เลยคือเป็นกังวลค่ะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเรานำรถไปจอดที่อู่แล้วเขาจะมายึดไปแบบนี้อะค่ะคือคือกลัวเขาจะมายึดรถไปสองงวดเนี่ยค่ะอาจารย์เขามายึดรถได้ไหมคะ
ครับ ยังครับสองสองงวดยังไม่ถึงกับ เป็นการผิดอ่าผิดนัดนะครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวนี้ อ่าตามอ่ากฎที่อ่าของสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเขาเขาให้สามงวดติดต่อกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ จะมีหนังสือมาอีกครั้งหนึ่งให้ เรียกทวงถามให้ชำระหนี้ภายในสามสิบวันนะครับ
อืมค่ะ
แล้วหลังจากนั้นแล้วถ้าไม่ชำระ ส่วนที่ค้างทั้งหมดก็ถือว่าผิดนัดนะครับ
ค่ะ
ก็ บริษัทผู้ให้เช่าซื้อก็จะบอกเลิกสัญญาแล้วก็จะ ยึดรถแล้วก็ได้เงินที่ค่าเช่าซื้อทั้งหมด ผู้ เป็นของผู้ให้เช่าซื้อครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้า เพียงสองงวดตาม รายของคุณบุญนำนี่นะครับ ถือว่ายังไม่มีสิทธิ์ที่จะ ยึดรถได้นะครับ
อืมนะคะยัง
หลังจากหายป่วยแล้วก็รีบไปชำระเสียนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับผมยังยังมีเวลาอยู่นะครับ
อ่า ค่ะก็อย่าให้ดินพอกหางหมูหลายงวดติดต่อกันนะโดยว่าสามงวดแล้วนี่ไม่ไม่ได้เลยหลังจากนั้นไปนะคะแต่ว่าสองงวดนี่นะยังไม่มีสิทธิ์มายึดรถเรานะแต่ว่าออกมาแล้วจากโรงพยาบาลก็หาสตุ้งสตางค์ไปชำระกันให้ครบละกันนะคะ
<laughs> ครับ ครับใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ค่ะอาจารย์มีสายสดมารอค่ะคุณสุวัฒน์นะคะจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของทะเบียนรถยนต์นะคะคุณสุวัฒน์เชิญค่ะ
ครับผมสวัสดีอีกครั้งครับคุณบรรณาและสวัสดีครับท่านอาจารย์กำธรครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสุวัฒน์ครับ
ฮัลโหลครับ อ่าผมผมถามคำถามเลยนะฮะอันนี้ถามคำถามแทนน้องนะครับคือน้องสาวผมฮะเป็นพิมลขับรถแท็กซี่อาทิตย์สีเขียวเหลืองนะครับทะเบียนมม้าชช้างสองห้าสองสี่ใช้มาแล้วประมาณสามปีนะครับ
ครับ
และทีนี้เนี่ยมีคนที่คือฟังสวพเนี่ยแล้วก็ได้ยินทะเบียนรถนี้บ่อยแต่ว่าไปเห็นทะเบียนรถอ่าโตโยต้าอินโนวาครับเขียวเหลืองมอม้าชอช้างสองห้าสองสี่วิ่งอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิครับ ทีนี้อยากจะสอบถามว่า เราจะมีทางป้องกันเกี่ยวกับเรื่องทะเบียนซ้ำอย่างนี้อย่างไรควรจะไปแจ้งความไหมหรือควรจะทำวิธีการใดอะครับเพราะว่าเผื่อถ้ารถอีกคันหนึ่งไปก่อเหตุหรือมีคดีความขึ้นมามันจะมีผลกระทบมาหรือเปล่าแล้วผมขอรับฟังทางวิทยุนะครับผม
อ่า ได้ครับ
ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ได้ตอบนะคะอาจารย์คะเชิญค่ะ
ครับก็จากข้อเท็จจริงที่ฟังมาเนี่ยครับรถทะเบียนเหมือนกันเลยนะครับ
ค่ะ
อ่าเมื่อทะเบียนเหมือนกัน อ่าเราคิดว่า มันไม่แน่ว่ารถคันใดคันหนึ่งจะไป เกิดอุบัติเหตุนะครับ อ่าอดีที่สุดก็ให้เจ้าของรถนี่นะครับก็ไปแจ้งไว้ เป็นหลักฐานไว้ก่อนนะครับที่
ค่ะ
ท้องที่สนไหนก็ได้นะครับว่าเราทะเบียนรถนี้ ทะเบียนเนี้ยนะครับต้องมีเลขเครื่องยนต์เท่าไหร่ก็ให้ชัดเจนไปเลยนะครับเพราะถ้าเราบอกเพียงเลขทะเบียนรถเฉยๆมันเดี๋ยวมันไม่รู้รายละเอียดว่าเครื่องยนต์มันเลขอะไรนะครับ
ค่ะ อืมรถถังรถใช่ไหมคะ
เดี๋ยว ใช่ครับเดี๋ยวมันจะ
อืม
ไม่ไม่ละเอียดเพียงพอแล้วก็ให้
ค่ะ
อีกประการหนึ่งก็ไปตรวจสอบที่กรมขนส่งนะครับ
ค่ะ
ว่าเลขทะเบียน ของเราเนี่ยนะครับมันมีเลขทะเบียน มีเลขอื่นมีรถอื่นที่มีเลขทะเบียนซ้ำซ้อนกันได้อย่างไรนะครับ
อืมค่ะ
แล้วจึงถ้ามีการซ้ำซ้อนก็ต้องแจ้งให้กรมการขนส่งทางบกดำเนินการ
ค่ะ
แก้ไขถูกต้องเสียนะครับ
ค่ะ
จะ รถมันจะมีทะเบียนเดียวนะครับ
อืมค่ะ
จะจะไม่มี เลขทะเบียนเหมือนกันแล้วก็ใช้
คือเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์ที่จะทะเบียนซ้ำแบบนี้แม้ว่า
เป็นไปไม่ได้ครับ ทะเบียนซ้ำกันสองเลขเหมือนกัน
เอ่อรายละเอียดรถหมายถึงว่ายี่ห้อรถรุ่นรถอาจจะเป็นคนละรุ่นกันแต่ว่าเป็นไปไม่ได้ที่ทะเบียนจะมาซ้ำกัน
ครับอ่าครับ ใช่ครับเพราะกรมทะเบียนขนส่งเขามีหน้าที่ก็เรียกว่า
ค่ะ
ควบคุม
ค่ะ
รถนะครับทะเบียนรถนั้นเขาจะออกไม่ให้มีการซ้ำซ้อนกัน นะครับจะออกจากกรมทะเบียนที่ถูกต้องนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ว่านอกจากว่ามีมีการไปทำปลอมนะครับก็เรียกว่า
อืมค่ะ
อาจจะมีมีการทำอย่างนั้นอาจจะซ้ำซ้อนกันได้นะครับ
ค่ะเหมือนกับที่
ก็รีบไป
เราเราเคยติดตามข่าวใช่ไหมคะอาจารย์ที่
ได้ครับ
ในกล้อง Red Light Camera ในช่วงที่มีการออกใบส่งค่าปรับทางไปรษณีย์ไปให้ปรากฏว่าบางท่านเจ้าของบอกงงเลยนั่นไม่ใช่รถฉันแต่ทะเบียนฉันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้ค่ะอาจารย์นะ
เพราะฉะนั้นก็รีบไปตรวจสอบที่กรมขนส่งทางบกเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูว่าจะได้ไม่เกิดปัญหาขึ้นมาทีหลังนะครับ
ค่ะ นะคะ
ครับผม
แล้วก็มีคำถามต่อมาค่ะอาจารย์ คุณสุทินนะคะ ฝากถามเรื่องของเอ่อใบรับรองบุตรบอกว่าหาใบรับรองบุตรที่เป็นตัวฉบับจริงเนี่ยไม่พบ นะแล้วก็ไปติดต่อที่เขตแล้วก็มีให้เพียงแต่สำเนาเท่านั้น ซึ่งไม่ใช่ฉบับจริง ถามว่าในทางกฎหมายสำเนานะที่เป็นสำเนาใบรับรองบุตรเนี่ยสามารถใช้ยืนยันบุคคลได้เสมือนกับฉบับจริงหรือเปล่าคะ
คนเมื่อฉบับจริงนี่นะครับเขาออกให้ให้กับเราเก็บไว้เลยนะครับ
ค่ะ
เกิดความสูญหายไปหรือหาไม่เจอนะครับก็ไปขอสำเนาได้จาก ทะเบียนจาก เขตหรืออำเภอนี่นะครับเขาก็จะออกสำเนาให้นะครับเขาจะไม่ออกต้นฉบับใหม่ ถือว่า สำเนาที่ทางทะเบียนหรือ ที่ที่เขตหรืออำเภอให้มานี่นะครับก็สามารถรับรองใช้ได้ถูกต้องครับผม
ค่ะ
อ่าสามารถใช้ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ
ใช้รับรองได้เสเอ่อเสมือนกับฉบับจริงเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับ ฉบับจริงครับใช่ครับเขาจะไม่ออกฉบับใหม่ให้ให้เขาจะไม่ออกฉบับจริง
ค่ะ ค่ะ
อ่าอีกอีกใบหนึ่งให้นะครับแต่ก็จะ
อืม
รับรองสำเนาถูกต้องนะครับโดย
อื ม
นายทะเบียนหรือเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องนะครับเขาก็จะ
ค่ะ
รับรอง ความถูกต้องรับรองสำเนาให้อีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เราก็เก็บไว้สามารถใช้ได้ติดต่อทางราชการทุกอย่างเหมือนกับต้นฉบับจริงที่เคยมอบไว้ให้นั่นแหละครับผม
อืม ค่ะ อ่า นะคะ สามารถใช้ได้นะคะ
นะครับ จะได้ครับจะออกซ้ำไม่ออกเหมือนจะออกใหม่ไม่ได้นะครับจะออกฉบับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ของต้นฉบับเดิมไม่ได้มันออก
อืม
ออกไปแล้วนะครับ
คือต้นฉบับเดิมต้องมีฉบับเดียวนั่นแหละใช่ไหมคะ
ฉบับเดียวครับที่ให้ไปแล้วต้องต้องเก็บรักษาไว้แต่ถ้าหายไปก็ต้องเพียงได้สำเนาแล้วก็รับรอง
โอ้ อืมค่ะ
ถูกต้องก็ใช้ได้ครับผม
ค่ะอาจารย์ แล้วก็มีคำถามฝากเข้ามาต่อจากคุณศักดิ์ชัย
อ่านะครับ
นะอันนี้ถามเกี่ยวกับเรื่องของการออกใบสั่งนะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ คือเขาเนี่ยขับรถไปจอดอยู่ในจุดที่ห้ามจอดนะคะแต่บอกว่าไปจอดแค่แป๊บเดียว ทีนี้พอช่วงที่กำลังจะออกรถไปแล้วเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็มาถึงป๊าบเลยค่ะ เขียนใบสั่งให้ระบุโทษนะ จอดในจุดห้ามจอดปรับ หนึ่งพัน สูงสุดเลย ก็เลยอยากจะถามอาจารย์ว่า เอ๊ะ ในเมื่อเรากำลังจะออกไปแล้วนะพ้นตรงจุดที่เขาห้ามจอดเนี่ย แบบนี้เรายังมีความผิดหรือเปล่าคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ทำถูกแล้ว
ก็ เราไปจอดในที่เขาห้ามจอดนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่า มันผิดแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
มีความผิดแล้ว
ค่ะ
แม้นจะอ้างว่าเรากำลังจะออกแล้ว ก็ผิดนะครับก็เหมือนกับความผิดที่ไป
ค่ะ
ลักทรัพย์หรือไปทำอะไรในทางกฎหมายนะครับบอกว่าคืนเขาไปแล้ว ทรัพย์ที่ลักมาผมคืนให้เจ้าของไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
จะถามแล้วถามอ่ะเมื่อผมคืนไปแล้วผม ผมไม่ผิดสิใช่ไหมมันไม่ใช่นะครับเมื่อความผิดได้กระทำลงไปแล้วนี่นะครับก็ถือว่าเขาองค์ประกอบความผิดแล้วคุณไปจอดในที่ห้ามจอดนะครับแม้คุณบอกว่าผมจะออกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันต้อง ก่อนที่เจ้าพนักงานตำรวจจะออกใบสั่งเนี่ยเขาต้องก็คุยกันดีๆนะครับ อ่าเพียงแต่ขอความ สงสารขอความเมตตา จากพนักงานตำรวจเขานะครับว่า ขอได้ไหมครับเรื่องนี้ก็ ผมกำลังจะออกถ้าคุยกันดีๆผมว่าพนักงานตำรวจเขาก็มีความ อะไรเมตตามีความสงสาร พอสมควรนะครับเราก็ถือว่าคนไทยด้วยกันนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
พูดกันดีๆนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่เมื่อบังเอิญออกไปแล้วถูก
ค่ะ
ถูกปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาท
ค่ะ
ก็ต้องจำเป็นนะครับต้องต้องใช้ค่าปรับนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นทางที่ดีเนี่ยคือเราก็อย่าไปทำผิดกฎจราจรแล้วกันนะ
ใช่ครับถูกต้องนะบอกว่าเราผิดแล้วจะบอกว่าให้ผมจะ
เออ คุณผู้ฟังก็อาจจะมีมุมของคุณผู้ฟังโอ๊ยก็ออกไปแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าผมก็ต้องปฏิบัติหน้าที่
ไปแล้ว ใช่แต่ว่าคุณไปจอดที่เขาห้ามจอดแล้วครับ
อ่าใช่
อ่าแต่คุณไปจอดในสิ่งที่เขาห้ามจอดแล้วนะครับเมื่อไปจอดมันผิดแล้วนะครับ
อ่า อ่า ตรงนี้แหละ ค่ะ
เมื่อความผิดสำเร็จแล้วเขาก็สามารถที่ออกใบสั่งให้ได้
ค่ะ
นะครับอ่าเหมือนกับโทษนะครับเหมือนกับเสพยาเสพติดเนี่ยครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เราเสพไปตั้งนานแล้ว
ค่ะ
แต่ไปตรวจแล้วปรากฏอ้าวมันมีจาก
ปัสสาวะสีม่วง
ตรวจปัสสาวะใช่ไหมครับสีม่วงเลยนะครับเขาถามว่า
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่คุณมาตรวจผมก็ไม่ได้
ไม่ได้เสพ
ผมก็ไม่ได้ไม่ได้เสพนะแต่ถามว่าก่อนหน้านี้คุณเสพหรือเปล่า
อืม อ
แล้วปัสสาวะจึงจะเป็นสีม่วงก็คุณเสพไปแล้วมันแสดงว่าคุณก็ผิดไปแล้วนี่ใช่ไหมครับ
ืม ค่ะ ค่ะค่ะ
หลักการง่ายๆก็เหมือนกันนะครับ
โอ้
ขอคุณจอดไปแล้วมันผิดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะนะคะอ่าก่อนที่จะไปต่อที่คำถามต่อไปขอแทรกด้วยข้อมูลขออำนวยความสะดวกก่อนนะคะจากคุณณรงค์ศักดิ์ค่ะบอกว่านำผู้ได้รับบาดเจ็บประสบอุบัติเหตุไปส่งที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะตอนนี้อยู่บนรถแท็กซี่สีชมพูทะเบียนททหารสศาลาสามสองหนึ่งเก้าค่ะใช้เส้นทางมาจากสะพานใหม่เข้าวงเวียนบางเขนออกวิภาวดีรังสิตนะเลี้ยวซ้ายตรงหลักสี่นั่นแหละค่ะแล้วก็ใช้วิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้าตรงไปทางดินแดงอนุสาวรีย์ชัยออกไปทางราชวิถีนะใครพบเห็นรถคันนี้ยังไงช่วยเปิดทางแล้วก็อำนวยความสะดวกให้ด้วยนะคะแล้วก็อุบัติเหตุจากมูลนิธิป่อเต็กตึงตรงซอยอ่อนนุชห้าสิบเก้านะมีรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่สีดำชมพู ทะเบียนหนึ่งกไก่นหนูหกหนึ่งหกหนึ่งกรุงเทพไปชนกับรถเก๋งนิสสันเซฟิโรสีบรอนเงินค่ะทะเบียนยอหญิงรอเรือหนึ่งสี่สามสามกรุงเทพบาดเจ็บหนึ่งรายนะคะชื่อนางสาววิชุดาอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองตอนนี้นำส่งไปที่โรงพยาบาลปิยมินทร์เรียบร้อยแล้วจุดที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่สน.ประเวศค่ะไปต่อกันที่สายสดเลยนะคะจากคุณสายันนะคะคุณสายันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
อ่าผมออกรถไถมาเขาเขาเขายึดครับผมค้างค่างวดเขาแต่ตอนนี้เขากำลังฟ้อง
ค่ะ คุณสายันคะ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าถามถามต่อได้เลยค่ะอาจารย์ฟังอยู่ค่ะ
เขากำลังฟ้องผมอยู่ครับเขาจะขึ้นศาลวันที่สิบเจ็ด สิบแปดเดือนมีนา
ค่ะ แล้วอยากทราบว่า
เขา อยากทราบว่าไอ้ที่เขาฟ้องร้องเนี่ยมันมันมัน มันคือยังไงครับเขาเขายึดไปแล้วเขาผมจะหาเงินที่ไหนไปให้เขา
อ๋อยึดแล้วทำไมยังฟ้องไม่เข้าใจในขั้นตอนค่ะอาจารย์คะ
ครับผม
ครับ ก็อันดับแรกก็หนึ่งคุณค้างค่าเช่าซื้อใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ใช่ครับ
อ่ากี่งวดอ่ากี่เดือนที่ ผ่านมาไม่ได้ชำระค่าเช่าซื้อในระหว่างที่คุณเอารถมาใช้นะครับตรงนี้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะ
ครับ ครับผม
ฟ้องเรียกค่าเช่าซื้อที่คุณค้างไว้ตอนแรกนะครับอีกประการหนึ่งก็หลังจากที่ เอายึดรถมาแล้วเนี่ยครับเขาจะเอารถไปขายทอดตลาดนะครับก็ราคา
ครับ
จากรถที่คิดว่า ใช้ โดยปกติอาจจะคุณใช้แบบไม่รักษาทำให้รถเสื่อมสภาพไปเรียกคิดว่าเขาเรียกเป็นค่าเสียหายนะครับเป็นค่าเสียหายส่วนหนึ่ง
ครับ
ที่ขายแล้วอาจจะต่ำกว่าท้องตลาดนะครับก็ ให้เห็นว่าคุณต้องค้างคุณต้องชำระ ส่วนนั้นด้วยครับผม
ต้องต้องได้ชำระใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ต้องต้องได้ชำระถึงยังไงก็ต้องได้ชำระใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับคือยังไงเสียก็ต้องชำระแต่ว่าอาจจะไปคุยไปเจรจากันนะครับว่า ส่วนที่ค่าสินไหมค่าเสียหายอย่างอื่นนี่นะครับนอกจากค่าที่เราค้างชำระแล้วนี่นะครับ ขอตกลงกันจะฟ้องมาเท่าไหร่ขอ
ครับ
เจรจากันจะ เท่าไหร่ก็คุยกันนะครับอย่างน้อยก็ ขอความเป็นใจกันนะครับศาลก็อาจจะ ช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยให้ทั้งสองฝ่าย ยุติไปแล้วก็อาจจะทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันนะครับว่าหลังจากนี้ไปแล้วเราจะพอผ่อนกันเท่าไหร่นะครับ
ครับ
คือตอนผ่อนตอนหลังแล้วนี่นะครับไม่จำเป็นต้องผ่อนตามจำนวนค่าเช่าซื้อตอนแรกครับผม
ครับ
อาจจะเหลือเงินก้อนหนึ่งเช่นตกลงแล้วจำนวนเงินจากห้าหมื่นสามหมื่นอาจจะเดือนละสามพันสองพันอะไรก็แล้วแต่นะครับจนกว่าจะชำระครบถ้วนนะครับ อ่านี่เป็นอย่างนี้แหละครับผม
ค่ะ
ครับ
นะครับเข้าใจนะครับคุณสายัน
มีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ถ้าถ้าอย่างสมมุติว่า มันไม่มีจะส่งนะครับมันไม่มีเครื่องทุ่นแรงที่จะหามาให้แล้วจะทำยังไงครับ
อืมค่ะ
อ่าก็
กรณีที่ว่าไม่มีทางให้ได้เลยอ่ะมัน
ไม่มีจริงๆนะครับ
แค่จะกินก็ไม่พอแล้วอย่างนี้พูดถึงว่านะครับ
อ่า ครับก็ถ้าไม่พอตกลงกันไม่ได้นะครับศาลก็ จะพิพากษานะครับศาลก็จะพิพากษาให้จำเลยชำระเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับซึ่งโจทก์ก็สามารถที่จะบังคับคดีได้ภายในสิบปี นะครับหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วแต่ถ้าภายในสิบปีแล้วคุณสายันยังไม่มีทรัพย์สินไม่มียังไม่มีเงินอะไรทุกอย่างนะครับยังไม่มีเงินไม่ไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยนะครับก็
ครับ
โจทก์ก็ไม่สามารถบังคับอะไรได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าต้องต้องดูว่าเนี่ยอ่าถ้าพิพากษาแล้วภายในสิบปีนี่
อายุความสิบปีใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับอายุความก็ภายในสิบปีนะครับหลังจากที่ศาลพิพากษาถึงที่สุดแล้วนะครับถ้าคุณยังไม่มีทรัพย์สินไม่มีอะไรทั้งสิ้นนี่นะครับก็ถือว่าไม่ต้องรับผิดนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคุณมีทรัพย์สินเมื่อไหร่นะครับ
ค่ะ
โจทก์ก็สามารถที่จะไปยึดเพื่อบังคับคดี ได้นะครับผม
อืมค่ะ
อ่านะครับก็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 ไอ้ดีก็ไปคุยเจรจากันนะครับ
ค่ะ
<laughs> คือหลักการเป็นจากกฎหมายเป็นอย่างนี้นะครับคุณสายันนะครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ
อืมอ่าเข้าใจนะครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีครับขอบคุณมากครับ
ไม่มีนะคะเอาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะคะคุณสายัน
ครับ ครับผม อ่านะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะครับไปเจรจากันทีนะครับเผื่อไปเจรจากันเผื่อลดยอดเท่าไหร่ก็ว่ามานะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ให้อาจารย์กำธรได้พักสักครู่หนึ่งนะคะก่อนพักมีคุณประเวศขอความช่วยเหลือค่ะนะรออยู่ในซอยรามอินทราร้อยเก้าเข้าซอยไปเจอปั๊มปตท
ครับผม
เอ็น จี วี มีอยู่ปั๊มเดียวนะคะอยู่ในปั๊มนี้เลยแท็กซี่เขียวเหลืองมอม้าเฉาชิงสองแปดเก้าแปดค่ะใช้เชื้อเพลิงสองระบบนะเติม เอ็น จี วี แล้วรถสตาร์ทไม่ติดนะคะส่วนคุณชื่นค่ะแจ้งรถจอดเสียบนถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาออกก่อนถึงสะพานกลับรถศูนย์ลูกเรือสักเจ็ดร้อยเมตรในช่องด่วนนะรถทัวร์นะจอดเสียอยู่เลนซ้ายการจราจรชะลอตัวค่ะ หนึ่งรู้ทันรู้ทางสองสายสดรออยู่แล้วคุณอภินันท์แล้วก็คุณชัยสอนนะคะคุณอภินันท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เชิญค่ะ
อ่าอาจารย์ครับรบกวนผมจะรบกวนสอบถามนิดนึงนะครับคือผมขับรถแท็กซี่นะครับแล้วเอ่อคือรถมันเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
เนื่องจากผมจอดรถ เข้าแถวกำลังจะเติมแก๊สนะครับแล้วก็มีรถเขาเขาชนมาใช่ไหมครับพอชนคันหนึ่งปุ๊บคันคันที่โดนชนเนี่ยเขาเขาวิ่งเขาก็หมายถึงเสียหลักแล้วก็วิ่งมาอ่าลูดเอาเอารถข้างๆผมนะครับ ค่อนข้างหนักเลยทีนี้เอ่อแล้วก็คันที่ชนเนี่ย
ครับ
คันที่ชนคือเป็นเป็นเป็นคันคันสีน้ำเงินแล้วก็แล้วกันนะฮะแล้วก็คันที่มาชนผมเนี่ยเป็นคันสีขาว ปรากฏว่าคันสีน้ำเงินเนี่ยที่ที่เป็นต้นเหตุเนี่ยเขาไม่มีไม่มีประกันครับ ผมก็ได้คุยเอ่อได้ได้คุยกับเขานะเรื่องใช้ค่าเสียหายกันนะครับแล้วก็ได้ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนที่ที่ที่เกิดเหตุนะครับแต่ถึงเวลาเนี่ยเขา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 กลับไม่
ครับ
ไม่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 ทำตามที่ที่ได้ลงบันทึกประจำวันกันไว้ครับโทรโทรไปคุยบอกไปฟ้องเอาไปฟ้องเอาเนี่ยตอนนี้ผมไปขับแท็กซี่เนี่ยก็ก็ไม่ไม่รู้จะมีเงินค่าทนายที่ไหนยังไงอะไรประมาณประมาณนี้ครับ
ชำระไม่จ่าย ครับ ครับ
ควรจะไปขอความช่วยเหลือที่ไหนจากจากใครอะครับผม
ครับ ครับก็ ถ้า ไม่มี ไม่มีเงินนะครับ
ครับ
ทางสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนี่นะครับโดยนาย นรินทร์พงศ์จินาภักดิ์ท่านเป็นนายกสมาคมนี่นะครับ เราก็จัดทนายความนะครับไว้คอย บริการหรือดูแลประชาชนที่ยากไร้ ที่ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับก็ไปปรึกษากับทนายความ <coughs> ของสมาคมทนายความได้เลยนะครับในวันเวลาราชการนะครับตั้งอยู่ที่ถนนราชดำเนินนะครับ ไปให้
ขอเดินราชดำเนินใช่ไหมครับ
รายละเอียด อ่าใช่ครับไปให้รายละเอียดต่างๆเอาเอกสารต่างๆไปแจ้งความแล้วก็ความเสียหายคิดว่าเท่าไหร่แล้วทางสมาคมก็ได้เห็นว่าเข้าหลักเกณฑ์ของอ่าความที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับก็ยินดีที่จะ ฟ้องคดีให้ต่อไปครับผม
ครับนี่นะครับคือคือผมเออจริงๆแล้วเออคนที่ชนผมเนี่ยคือเป็นเป็นรถรถรถสีขาวเป็นรถคัมเบอรี่นะครับเราเราต้องเราต้องฟ้องเขาหรือว่าไปฟ้องคันสีน้ำเงินกันแน่ครับ
ครับ
ฟ้อง
ก็ดูว่าใครเป็นต้นเหตุนะครับถ้าต้นเหตุก็
อ๋อ ต้นเหตุ
สีน้ำเงินนะครับ
ครับผม
เขาก็ไม่ได้ คันคันแคมรี่ที่ว่าคันสีขาวเขาไม่ได้ ชนเราโดยตรงแต่เขาโดนกระแทกมาจากคันต้นเหตุคือสีน้ำเงินใช่ไหมครับ
อ๋อครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นสีน้ำเงินจะต้องรับผิด คือนอกจากรับผิดของรถเรารถของคุณอภินันท์แล้วนี่ครับก็ต้องรับผิดของคัน สีขาวคือแคมรี่อีกด้วยครับผม
อ๋อโอเคครับผมเอาอย่างงั้นขอขอขอบคุณมากนะครับผม
นะครับ ต้องรับผิดทั้งสองคัน
ค่ะขอบคุณ
ครับอ่าครับ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
นะคะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณอภินันท์ครับ
แล้วก็ต่อกันที่คำถามเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจขายตรงนะคะ จากคุณชัยสอนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ เชิญค่ะ
อยากอยากจะสอบถามอาจารย์เรื่องแบบว่าทำธุรกิจขายตรงนะครับ พอตอนนี้โดน
ครับ
โดนดีเอสไอบุกไปจับแล้ว ทีนี้ ก็เลย แบบว่าจ้างทนายไปฟ้องบริษัทเขานะครับ
ครับ
พอดีทีนี้ มันก็อายุความก็มาเป็นปีแล้วครับทนายก็ไปถามทีไรก็ ให้รอให้รอนี่ก็เป็นปีแล้วครับ
อืม
พอพออาทิตย์ที่แล้วผมกับ ไอ้คนที่ทำด้วยกันน่ะที่ฟ้องด้วยกันก็เลยพากันไปที่ศาลอาญา ไปไปดูแบบว่ามีรายชื่อของเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ ไปดูแล้วแบบว่าไม่มีคดีของเราเลยครับเพราะว่าทนายไม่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 ยื่นฟ้องให้เลย
ครับ
แต่ว่าเงิน
อืม
เงินนี้เราได้จ่ายทนายไปแล้วนะครับ
ครับ
ครับอยากจะถามว่าเราจะทำยังไงได้บ้างครับ
ครับก็ อ่า ถ้า ทนาย รับเรื่องไปแล้วนี่นะครับ
ครับผม
จากตัวความเพื่อจะไปดำเนินการไปฟ้องร้องนะครับ
ครับครับผม
แต่ก็ไม่ได้ไปฟ้องร้องนะครับ
ครับ
ก็ ทำให้ตัวความได้รับความเสียหายนะครับ
ครับผม
เช็ค ให้เพื่อความชัดเจนนี่นะครับ ทนายความ เขาตกลงว่าจะไปฟ้องที่ศาลไหนอย่างไรนะครับ
ครับ
และเพราะว่าจะไปฟ้องศาลแพ่งหรือศาลอาญาถ้าเขาบอกเขาไปฟ้องที่ศาลแพ่งเรียกค่าเสียหายเรียกเงินเรียกทองให้แต่คุณ ไป ตรวจดูที่ศาลอาญามันก็คงไม่มีนะครับแต่ถ้าเขาตกลงว่าจะไปฟ้องที่ศาลอาญาเรื่องนี้เป็นการฉ้อโกงหลอกลวงได้ไปถึงทรัพย์สินทำให้ตัวเราเสียหายนะครับเขาก็ไม่ได้ไปฟ้องร้องที่ศาลอาญารับเรื่องไปตั้งเป็นปีกว่าหรือเกือบเกือบสองปีอะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ อ่าก็ อ่า ต้องไปไปไปปรึกษากับสภาทนายความนะครับผม
อ๋อครับผม
เรื่องนี้นะครับอ่าไปไปไปปรึกษา ไปเล่ารายละเอียดให้ สภาทนายความเพื่อเขาควบคุมดูทนายความทั่วประเทศนะครับ
อ๋อ ครับผม
นะครับ
พอดีพอดีเดือดร้อนมากครับเพราะว่าต้อง
อื ม ก็เห็นใจนะครับถ้าอย่างนี้ทนาย
ค่ะ
ครับ
รับเรื่องไปแล้วปล่อยให้ตัวความ ไม่ดำเนินคดีให้กับตัวความ ตอนรับเงินก็รับไปได้
อืม
ครับ
อย่าง
ค่ะ
ผม
ดีนะครับแต่ว่าพอทำงานแล้วทำไม่ทำนะครับ
ครับครับ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นทนายความด้วยหรือเปล่าก็ ผมก็ไม่ทราบนะครับก็
ค่ะ
เขา
ต้องไปไปตรวจข้อมูลจาก
ไป ไปหาที่ไรเขาก็บ่ายเบี่ยงแบบไม่อยากพบกับเรานะ
สภาทนายความนะครับ
อืมบ่ายเบี่ยงด้วย
ครับ
แต่รับเงินไปแล้ว แต่บ่ายเบี่ยงเราใช่ไหมคะเรื่องการทำ
ใช่ครับ
ครับมีรายละเอียดอะไรไหมเขาเซ็นรับไว้มีเอกสารหลักฐานว่าเขาเป็นทนายความอะไรหรือเปล่านะครับบัตรอะไรเลยเขาถ่ายบัตรอะไรประชาชนให้เราไว้ไหมอย่างไรอย่างนี้ครับ
หน้าที่ค่ะ ค่ะ
ครับก็ก็
ก็เอารายละเอียดต่างๆไปไปแจ้ง
ก็มีที่สำนักงานเขานะครับ
ครับ
แต่แต่ทีนี้คือว่าแบบว่าเราไปหาทีไรเขาจะ โทรไปเขาก็จะไม่ค่อยรับอย่างนี้ครับ
ครับนี่แหละนี่แหละครับก็ถือว่าเจตนาไม่ดีแล้วแหละครับถ้า
อืม ค่ะ
ทนายความที่ได้ยิน นะครับก็ช่วยติดกันหน่อยนะครับ
อืมค่ะ
ทำ
อย่าอย่าทำให้เสียชื่อนะครับ
ทำธุทำธุรกิจก็ก็หมดตัวไปแล้ว ยิ่ง
อืม
ตอนไปไปกู้เงินมามาให้สู้ความนี่ก็ไปกู้มาให้เขาครับ
อืม สงสารนะครับ ผม ครับเออแล้วก็ฟังแล้วก็สงสารนะครับถูก
ครับผม
ทำธุรกิจไปแล้วหมดตัวแล้วมาเจอทนาย
ครับ
ทนายความ ที่ไม่ดูแลไม่ใส่ใจอีกก็ เห็นใจนะครับ
ก็ก็ลงทุนไปคนละสองแสนนะครับ
อืมค่ะนะคะ
อืม นั่นแหละครับก็
ยัง
ก็ต้อง
ก็รีบ
ไงลองติดต่อไปที่อาจารย์แนะนำนะคะคุณชัยสอน
อ่า อ่าไปที่สภาทนายความนั่นแหละครับเผื่อไปตรวจดูว่าเขาเป็น
ค่ะ
นะครับ
ทนายความจริงหรือเปล่าอย่างไรนะครับก็มีก็จะมีประวัติไว้ทุกคนนะครับ
ที่
อ่าแล้วยังไงเติมความคืบหน้ากันให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใครจะเป็นทนายความหรือไม่อย่างไร นะครับ อ่าแล้วมีอะไรก็แจ้งให้สภ.เก้าหนึ่งทราบด้วยนะครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะเอ่อแล้วก็มีคุณสนธยาค่ะอาจารย์ฝากถามเข้ามานะคะบอกว่าเอ๊ะกรณีที่เราเป็นการจดทะเบียนสมรสเนี่ยนะคะสมมติว่าเราจดทะเบียนสมรสที่สำนักงานเขตหนึ่งแล้วเราจะไปหย่าต้องไปหย่าที่สำนักงานเขตที่เราจดหรือว่าไปหย่าที่สำนักงานเขตอื่นได้คะ
อ่ามีอาหย่าที่เขตไหนก็ได้ครับ
ค่ะ
สะดวก เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องไปจดทะเบียนหย่าที่เขตที่เราจดทะเบียนกันนะครับที่จดทะเบียนสมรส
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อ่ากฎหมายไม่ได้บังคับว่า คุณจดทะเบียนสมรสที่เขตนี้และตอนมาหย่าคุณต้องมาหย่าที่เขตนี้นะครับ
กฎหมายไม่ได้ระบุไว้
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเลยครับไปหย่าที่เขตไหนก็ได้
ข้อมูลก็ออนไลน์กันข้อมูลก็ออนไลน์ใช่ไหมคะถึงกันหมด
ถูกต้องครับ อืมเดี๋ยวนี้ข้อข้อมูลสามารถออนไลน์ได้หมดนะครับ
อืมค่ะ
อ่าสะดวกตรงไหนเขตไหนก็ชวนอ่าจูงมือกันไปนะครับก็
ค่ะแต่ทางที่ดีเราไม่สนับสนุนให้หย่าใช่ไหม
อ่าก็ค่อยค่อยค่อยปรึกษากันดูหน่อยแล้วกันนะครับอืม
อืมค่ะอาจารย์
ปรึกษากันก่อนนะครับว่ามีอะไร
ค่ะ
ที่จะทำความเข้าใจกันได้อีกต่อไปก็ก็ช่วยกันนะครับชีวิตครอบครัวนะครับก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ถ้าอยู่ไม่ได้จริงๆก็สมัครใจหย่ากันก็ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์แล้วก็
ไปที่อำเภอไหนก็ได้นะครับ
ค่ะ มีคำถามจากคุณการนะคะบอกว่าไปผ่อนซื้อคือซื้อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กค่ะเป็นซื้อแบบเงินผ่อนเนี่ยนะคะที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งค่ะจากนั้นก็ขาดส่งแล้วบอกหลายงวดเลยนะคะจนกระทั่งมีจดหมายตามมาทวงหนี้ละค่ะเราก็ทราบมาว่าทางห้างเนี่ยนะคะเขาก็ไปแจ้งความลงลงบันทึกประจำวันเอาไว้
อืม
โอ้โหแจ้งความลงบันทึกไว้ว่าคุณการเนี่ยลักทรัพย์เลยก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแบบเป็น หรือว่ายังไงคะคือไปซื้อของเงินผ่อนแล้วขาดส่งค่ะ
ไม่ใช่ครับ
อ่าไม่ใช่นะคะ
คือไม่แน่ไม่ใช่แน่นอนเลยครับถ้าไปทำสัญญา ซื้อเป็นผ่อนแล้วอยู่ๆบอกว่าไปลักทรัพย์ลักทรัพย์มันไม่มี ไม่มีสัญญาอะไรกันนะครับคือลักทรัพย์นี่ต้องเจตนาโดยทุจริตคืออยู่ๆเจ้าของไม่เห็นก็เผลอแอบขโมยไปแอบหยิบเอาไป
ค่ะ
อย่างนี้แหละครับคือความผิดการลักทรัพย์
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเจ้าของมอบสินค้าให้โดยทำสัญญาการให้ผ่อนอย่างไร กี่เดือนกี่ปีอะไรก็ว่าไปอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นความผิดทางลักทรัพย์นะครับ
อืมค่ะ
ไม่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 เป็นความผิดทางอาญานะครับ
แล้วอย่างนี้คุณการจะต้องทำยังไงคะอาจารย์
ก็สบายใจได้ ก็ต้องไป นำเงินไปชำระ ถ้า ส่วนที่เหลือทั้งหมดเท่าไหร่ก็ไปเจรจาไปคุยกันนะครับ
ค่ะ
เพราะอย่างน้อยคุณก็ได้ทรัพย์สินมา ค่า เช่าซื้อที่คุณขาดส่งก็ต้องไปชำระให้กับผู้ให้เช่าซื้อนะครับ
ค่ะ
อืมอย่าอย่าอย่าปล่อยไว้เดี๋ยวดอกเบี้ยมันก็เพิ่มมามันอาจจะมันเพิ่มขึ้นมาโดยใช่เหตุจากค่าเช่าซื้อสาม
อ่า อืม ค่ะ
สองหมื่นสามหมื่นอาจจะเพิ่มมาอีกสามสี่พัน
ค่ะ
เป็นค่าดอกเบี้ยมันมันมันมากเกินไปโดยใช่เหตุนะครับ
ค่ะ
แต่ว่านั่นเมื่อเราผิดนัดเราก็ต้องรับผิดค่าเสียหายค่าดอกเบี้ยต่างๆตามที่สัญญาระบุกันไว้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็คำถาม
อืมให้ให้เป็นเจ้าของเสีย
ค่ะคำถามสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์คะคุณณชวิทย์นะคะเอ่อเขาบอกว่ากรณีบัตรเครดิตผู้ที่ถือบัตรหลักขาดส่งค่างวดมาหลายงวดหากเจ้าหนี้จะฟ้องแบบนี้คุณณชวิทย์ที่ถือบัตรเสริมจะต้องรับผิดชอบด้วยไหมก็ระบุคำถามมาแบบนี้เลยค่ะอาจารย์
ครับ ก็ส่วนมากก็บัตร ผู้ บัตรหลักนะครับก็ต้องรับผิด นะครับเพราะว่าคุณไปให้
ค่ะ
บัตรเสริม แต่ว่าบัตรหลักโดยหลักแล้วผู้ออกบัตรเนี่ยคือผู้ที่ทำบัตรหลักต้องรับผิด
ค่ะ
ทุกอย่างที่คุณไปออกบัตรเสริมให้ใครใช้กันอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืมค่ะ
บัตรหลักต้องต้องรับผิดนะครับเหมือนกับผู้ให้เช่าครับผู้ให้เช่าช่วงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ผู้ให้เช่าก็จะฟ้องผู้เช่าคุณบอกว่าผมให้คนอื่นเช่าช่วงไปแล้ว
ค่ะ
ก็ต้อง
ค่ะ
รับผิดต่อผู้ให้เช่าอยู่ดีนะครับ
อ๋อค่ะ
อ่านี่นะครับก็ถือว่า
นะเพราะฉะนั้นบัตรหลักก็เต็มๆนะคะต้องรับผิดชอบอืมได้ค่ะอาจารย์
บัตร ต้องรับผิด ครับ ต้องรับผิดชอบนะครับ
ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วเก็บไปได้หลายคำถามเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันใหม่ค่ะอาจารย์กำธรคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม ครับ ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดี